พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสุขเสมอมันเสมอมันเครือใหม่ความเจ็บอย่าสะใดความไข้อย่าสมีเด้อพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับ พี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้ากหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎร อันเป็นที่เคารพรักสู่ผู้สุขคนครับ มื้อนี้กระผมชุมพร นามบุดดีครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามขายรถตามสภาพหากินตามกันเยี่ยมครับ มื้อนี้ผมก็มานำเสนอรถไถคูโบต้านะครับเป็นรุ่น L3408 DT นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2551 นะครับ อุปกรณ์มี 2 ชิ้นนะครับ ราคา 100,000 บาทนะครับราคา 100,000 บาทถ้วน ไม่รวมส่งนะครับ ค่าส่งกับบ่แพงนะครับพี่น้องเพราะได้ค่าน้ำมูกน้ำมันซื้อๆดอกนะครับ ยางดี4เส้นเลยนะครับ ถือว่ายางโอเคทั้ง4เส้นนะครับ ยางหลัง 80% เป็นของดันลอปนะครับ รถลุยน้ำนะครับ รถลุยน้ำแต่ไม่ผุนะครับไม่ผุ พานหลังเป็น225นะครับของซูเปอร์เค รถคันนี้ทำเครื่องมาแล้วนะครับไม่มีน้ำดันไม่มีไอนะครับ แต่มีเสียงว้าวแน่นิดหน่อยนะครับเสียงว้าว แกนวาล์วจากสึกหน่อยหนึ่งนะครับมีเสียงวาล์วนิดเดียว แต่ว่าเครื่อง ระบบแหวนลูกสูบนิ่มนะครับ 100,000 บาทถ้วนนะครับเอกสารครบนะครับคันนี้ พี่น้องสนใจก็โทรมาเลยนะครับ 062-825-5750 นะครับ โฟร์วินใช้งานได้ปกตินะครับ เปลี่ยนเบาะให้ใหม่นะครับเปลี่ยนเบาะให้ใหม่ ไม่มีผุนะครับ รถใช้งานอยู่ 3,000 กว่าชั่วโมง เรามียกขึ้นมาเบื้องลูก สีเดิมนะครับ สีเดิม 062-825-5750 นะครับพี่น้อง ไฟหน้าออกนะครับ ไฟหน้าออกทั้งสองหลอดไฟ เสียงแต่ก็มี เครื่องระบบนิ่มนะครับมีเสียงวาล์วหน่อยหนึ่งนะครับ แกนวาล์วสึก ดูระบบโฟร์วินนะครับ ไฮดรอลิกปกตินะครับ ไม่ได้เร่งนะครับ 100,000 บาทถ้วนนะครับ ควันบัวขาวนะครับ เกียร์ไม่หอน ระบบไฟใช้ได้ เครื่องยังแรงดีเลยนะครับ ปิดไฟสรุปปิดไฟซะ เออ ดันมาดูลูก เอาไปใช้งานครับ คันนี้เจ้าของเพิ่นเปลี่ยนลูกสูบแบนมาแล้วนะครับ เฮ็ดทำเครื่องมาแล้วนะครับ กระบะปูน เกียร์ต่ำๆใส่เกียร์ต่ำๆนะ เสียงเครื่องดัง นิ่มๆนะครับ มันมีเสียงวาล์วนิดนึงที่โผล่มานะครับ แต่ว่าช่างเพิ่นว่าบ่เป็นหยังนะครับ 100,000 บาทถ้วนนะครับพี่น้องสนใจก็โทรมาครับเอกสารครบ 062-825-5750 นะครับ L3408 ใช้งาน เครื่องไม่ไอไม่ดันนะครับเครื่องทำมาแล้วนะครับ สร้างระดับเลยนะครับเจ้าของเพิ่นว่า นะครับแต่ว่า แกนวาล์วไม่ได้เปลี่ยนนะครับมีเสียงนิดนึง พี่น้องสนใจโทรมาครับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ